สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสองตัวล่างแม่นๆนะครับ สูตรมีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมลงให้ทั้งหมด สี่สูตรนะครับ ผลปรากฏว่า ผ่านด่านมาได้แค่สูตรเดียวนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือก็หลุดนะครับ เข้าในสูตรที่หนึ่งเนี่ยครับที่เป็นแต้มเก้านะครับ ดังนั้นมันก็คือเข้าได้แค่แต้มเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางเนี่ยงวดใหม่นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะ นอกจากสูตรวิ่งล่าง ที่ลงให้แล้วนะครับเราก็จะมาเทียบ สูตรแต้มรวมสูตรนี้นะครับว่างวดใหม่นะแต้มมันจะไปตรงกับสูตรวิ่งล่างที่ลงให้เมื่อกี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีสูตรใหม่แถมให้อีกหนึ่งสูตรนะ มาย้อนดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่เข้านี่คือสูตรที่หนึ่ง วิธีการคำนวณใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับว่า จะได้เลขอะไรนะครับ สูตรนะครับนี่ใช้หลักพันบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ หลักพันนะครับเลขสาม หน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับสาม ห้า สิบห้า บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับสาม สามบวกกันสามครั้งได้เก้า แล้วบวกเลขหนึ่งคงที่นะครับบวกหนึ่ง คงที่ สามบวกสิบห้านะครับได้สิบแปด สิบแปด บวกเก้านะได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบแปดนะครับ ได้ยี่สิบแปดนั่นก็คือได้เลขแปดนั่นเองนะครับ สูตรที่เข้าในงวดก่อนนะครับในงวดใหม่เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าได้แต้มแปด งวดต่อไปจะออกแต้มอะไรนะครับ ต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับเราถึงจะรู้นะ บางครั้งสูตรเดิมมันอาจจะเข้าหรือมันอาจจะหลุดนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับ ได้แต้มแปด ก็ลองมาเทียบดูใน สูตรวิ่งล่างที่ลงให้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนมันอยู่หน้าไหนนะ อ๋ออยู่หน้านี้นะครับ วิ่งล่างชนสองสูตร แต้มแปดมีไหมนะครับ ห้าบวกสี่ ได้เก้านะครับ ห้าเจ็ดสิบสองแต้มสอง หกบวกสี่ได้สิบแต้มศูนย์ หกบวกเจ็ดสิบสามอ่าไม่มีนะครับแต้มแปด นะครับแต้มสองตัวล่างแต้มแปดไม่ตรงกันกับ ชุดสองตัวล่าง ที่เป็นวิ่งล่างชนสองสูตรไม่ตรงกันแม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่รู้อันไหนจะเข้าไม่รู้อันไหนจะหลุดนะครับวันนี้ตอบยากมากนะครับ ในเมื่อ ลงสูตรแต้มรวมสองตัวล่าง สูตรที่เป็นตัวเดียวแล้ววันนี้ก็จะมีสูตรใหม่แถมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับ มาดูสูตรใหม่นะครับ แต้มรวมสองตัวล่างสูตรนี้ก็จะมีตัวเลขตัวเดียวเหมือนกันนะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักหมื่น บวกสิบบนบวกหน่วยบนนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกเจ็ดคงที่ได้เลขเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ งวดแรกได้เจ็ดงวดงวดแรกก็ได้แปดนะครับก็เข้านะครับย้อนหลังไปมันเท่ากันนะครับกับสูตรเมื่อกี้นะครับ แต้มแปดออกหกสอง งวดที่สองเลขสองนะครับแต้มแต้มสองนะครับออกหนึ่งหนึ่งก็ถูกต้อง งวดถัดมาแต้มสาม นะครับออกหกเจ็ดก็ถูกนะครับแต้มสาม งวดถัดมาแต้มศูนย์นะครับ ก็ออกเก้าหนึ่ง ถูกต้อง งวดถัดมาก็ได้แต้มศูนย์ตัวเดิม ออกสี่หก แล้วก็งวดถัดมาได้แต้มสองออกหกหกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาออกเบิ้ลสี่สี่แต้มแปด ก็เข้า แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับก็ได้แต้มเก้าเหมือนกันนะครับ ที่ออกหกสามที่ผ่านไปเมื่อวานนะ แต้มเก้า สถิติก็เท่ากันกับสูตรเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรใหม่สูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับ สูตรนี้จะใช้ หมื่นบวกสิบบนและบวกหน่วยบนนะครับนี่ หลักหมื่นเลขสี่ บวกสิบบนบวกหน่วยบนนะครับบวกห้าบวกหนึ่ง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับสามบวกสามได้หก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งเก้าเก้าสิบแปด ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเจ็ดคงที่นะครับ สี่บวกห้าได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามเป็นสี่สิบสามนะครับ สี่สิบสามนะบวกอีกเจ็ดนะครับ ห้าสิบ ได้แต้มศูนย์นะครับ สูตรนี้ได้แต้มศูนย์ อาจะมาหรือเปล่านะครับ แต้มศูนย์นะครับ สูตรนี้มาจากไหนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะว่าเอ๊ะมา แม่นหลังสลากออกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ สูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับนี่ผมให้ดูแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ทำไว้ทั้งหมด สิบสาม สูตรนะครับ สูตรแรก นะครับคือเลขเก้าเนี่ยก็คือสูตรที่ลงให้ที่ได้เลขแปดนะครับ สูตรมันเข้าทั้งหมดสองสูตรจากทั้งหมดสิบสามสูตรนะครับนี่จากทั้งหมดสิบสามสูตร มีสูตร ที่หนึ่งกับสูตรที่หกที่เข้านะครับ มีสูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่หกที่ผ่านด่านนะครับนอกนั้นหลุดหมดนะครับ นี่สูตรที่ได้แต้มเก้ามีอยู่สองสูตร สูตรแรกก็คือสูตรที่ลงให้นะครับเลขแปดสูตรใหม่วันนี้ก็คือสูตรที่ได้เลขศูนย์ในสูตรที่หกนั่นเองนะครับ ทุกข้อมูลก็ลงให้ตามความเป็นจริงนะครับแต่ในงวดใหม่เนี่ยมันจะเข้าตัวไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นอกจากสูตร วิ่งล่าง นอกจากสูตรแต้มรวมสองตัวล่างแล้วยังจะมีสูตร แต้มรวมสามตัวบนอีกนะครับนี่แต้มรวมสามตัวบนนี่แต้มห้าก็เข้าไปแล้วในสูตรนี้ยังอีกสองสูตรที่ผมจะลงให้ในวันนี้นะครับ ข้อมูลผมก็ทำเอาไว้เพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อใครอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ มันจะมาแต้มไหนถ้ามาดู แต้มศูนย์เมื่อกี้ในชุดสองตัวล่างมีนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดย้อนอีกทีนะครับ ถ้าเป็นแต้มศูนย์นะครับเออถ้าเป็นแต้มศูนย์ มาดูในชุดสองตัวล่างวิ่งล่างชนสองสูตรนะครับห้าสี่แต้มเก้านะครับห้าเจ็ดแต้มสอง หกสี่แต้มศูนย์นี่แต้มศูนย์จะตรงกับหกสี่ หกเจ็ดแต้มสามไม่ได้นะครับ อย่าบอกว่าจะออกหกสี่อีกนะครับเออไม่เราย้อนดูนี่มัน สี่หกนะครับ หกหก สี่สี่มาหกสามอย่าบอกว่างวดนี้จะออกหกสี่อีกนะครับ อย่าบอกหกสี่สี่หกอีกนะฮะวนไปวนมาเลยสี่กับหกนี่นะครับ อันนี้ก็ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ สูตรมันจะเข้ามันจะหลุดนี่ก็ตอบไม่ได้ ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอย่างเดียวเพราะว่าสูตรนี้สูตรที่เก็บข้อมูลไว้สูตรนี้มันได้แต้มศูนย์นะครับ หรือมันจะออกแต้มแปดสูตรเก่าก็ไม่ทราบนะมันมันมีหลายสูตรนะ ไม่รู้ตัวไหนจะเข้าท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับนี่สูตรแต้มรวมสองตัวล่าง อ่าอันนี้สูตรเก่าได้แต้มแปด แต่จริงมันก็สูตรเก่าทั้งสองสูตรแหละแต่ว่า ลงกันคนละรอบนะ แต้มศูนย์ก็สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอดูเทียบกับสูตรแต้มรวมที่มีสองตัวสูตรใหม่ที่ผมเตรียมไว้นะครับ อย่างจะมีสูตรใหม่ในงวดใหม่นี้อีกอีกเยอะนะครับ ดังนั้น ค่อยๆคิดไปนะครับเพราะยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับ แต้มรวมสองตัวล่างที่มีตัวเดียวก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ